สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สำหรับคลิปนี้ก็สิเว้าเล่นเว้าหัวไป เว้าเรื่องไปเบิ่งคลิปอะเนาะ เว้าเรื่องเลขไปซื้อเลข แต่ว่าตอนไปซื้อเลข อ่า เคยไป ไป ไปพ้อคลิปหนึ่งมันบอกว่า มื้อแลงซุมสูเอิ้นกูว่าเสี่ยโลดมันว่า มันว่ามื้อแลงซุมสูเอิ้นกูว่าเสี่ยโลด ถูกแท้ๆบัดนี้ เลขออกมามิดกิ๊ด <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นี่ ไปซื้อมาแล้วเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักนำก็ซื้อเอาเด้อนี่เลข ไอ้ ซื้ออิหยังน้อ อันที่เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่ ปู่เดือนชัยเนาะ แต่เพิ่นบอก แต่ว่า อ่า เพิ่นบอกพ้อแต่เลขอั้น แต่ว่างวดนี้ผมซื้อไอ้นั่น ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์แปดหนึ่ง ส่ำนี้แหละ บ่กลับ อืม ย้านบ่มีค่ารถกลับ ก็เลยบ่กลับ <laughs> ซื้อแต่ล่างอย่างเดียว อืม บ่กลับ เอาเค็งๆเลย แลงมาไส้แตกเลย <laughs> ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง ซื้อล่างอย่างเดียว มักล่างแรง เออ บ่มักบน <laughs> แต่ผู้ใดมักก็ซื้อเอาเด้อครับเด้อ พอได้ลุ้น อืม พอได้ม่วน พอได้ม่วนไปจั่งซั้นล่ะ พอได้ พอได้ลุ้นนำเขาเจ้า บ่ได้ซื้อหลายได้ซื้อตัวสิบบาทซาวบาทส่ำนั้นล่ะ พอได้ลุ้น อ่า มื้อนี้นี่สิมีคำคม คำคมม่วนม่วนมาฝาก อืม เป็นสโลแกนเว้าง่ายเป็นสโลแกน เอ่อ ยามมีกินจนไส้แตก ยามหิวหิวจนไส้กิ่ว ยามกินเป็นตาย้าน ยามเมือบ้านเป็นตาเหลือโตน เงินเบิดเดะ เห็นบ่ ซุมไปเที่ยวคาลอกคาราโอเกะ อืม เวลาจ่ายเงินปั๊บปั๊บปั๊บให้ทิป ทิปหนักหนักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ <laughs> เช็กบิลเรียบร้อยกลับบ้าน บ่มีเงิน เงินเบิด เป็นตาเหลือโตนหยัง สมมุติว่าไปนั่งกินต้มมาม่าอยู่หน้าเซเว่น อืม ไปหาเหรียญ อันนี้บ่ได้เว้าเรื่องเจ้าของเดะ <laughs> ยามมีกินจนไส้แตก ยามหิวหิวจนไส้กิ่ว ยามกินเป็นตาย้าน ยามเมือบ้านเป็นตาเหลือโตนติ เงินเบิดติ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งสโลแกนอันหนึ่งก็คือ แต่งตัวปานคู สบู่ก้อนเท่าฮอน ที่นอนว่าแม่นรังหนู ผ้าขนหนูว่าผ้าห่อน็อต มันดำหลาย <laughs> อันนี้ก็บ่ได้เว้าเรื่องของเจ้าของนี่ เว้าสโลแกนม่วนม่วนซื่อซื่อ เออ แต่งตัวปานคู สบู่ก้อนเท่าฮอน ที่นอนว่าแม่นรังหนู ผ้าขนหนูว่าผ้าห่อน็อต <laughs>